วันนี้ผมก็จะมีเกมนะครับให้บาริสต้าร่วมเล่นกันผมมีให้คุณเลือกนะครับ5เบอร์แต่พี่จะบอกว่าสิ่งที่โชคชอบกินทุกวันอ่ะอย่าไปเลือกไม่ดี
เอ้าไปจบ
ขอ
เอา
อ่ะวาง
อุ๊ยอร่อยอยู่นะอุ๊ยอร่อยจังเลยอ่ะ
ให้ทายว่า
เนี่ยตัวเก่งอันดับหนึ่งของรายการ พบกับ BYO Cafe for Fun นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับคนนี้นะครับคุณจิ๋วนะครับเป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นป๊อปครับ
ป๊อปอะไร
ป๊อปสยาม
โอ้ วันนี้ผมก็จะมีเกมนะครับให้บาริสต้าร่วมเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือเกม Taste Detective ภาษาไทยคือ ทำไมอ่ะฮัลโหล
บอกกูพอสิ
อ๋อพอ Taste Detective ภาษาไทยคือ
เลือกเครื่องดื่มทั้งหมดมาใส่เครื่องนี้ งง
งง
งงอ่ะแปล
โอ้แปลเครื่องดื่มสูตรลับ
กติกาเกม Taste Detective เครื่องดื่มสูตรลับ ให้ผู้เล่นชิมเครื่องดื่มจำนวน 2 แก้ว แล้วทายว่าส่วนผสมลับที่ผสมอยู่ในเครื่องดื่มนั้นคืออะไร มีคะแนนแก้วละ 10 คะแนน ใครได้คะแนนมากที่สุดจะได้รับรางวัล
วันนี้ผมเชิญพี่มาก็คือพี่ต้องเป็นคนใส่ส่วนผสมเข้าไปในแก้ว
ได้เลย
แล้วก็ให้บาริสต้าและพนักงานในร้านเราชิมมีอะไรบ้างส่วนผสม
ไหนเอาไหนก่อนชี้มาเลย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ น้ำปลาร้า
คืออะไร น้ำปลาร้า
แน่นอน ชิชาโบบะ
อันที่สองขอเลยเชฟโบบะ5 ปีที่ผ่านมายังเรื่องมุกเดิม
ยังอยู่
มา อะไร
กลิ่นนี้เปรี้ยวเลย
ฮะ
มะขามเปียก
มะขามเปียกอันนี้
อันนี้เลย วุ้นเจลลี่ไรซ์ ดู นี่ชิชาโบบะ ต่อไป
จับหู
จับหูอะไรวะกูงง
เขาบอกว่าให้คุณจับหูแก้วแต่คุณไปจับหูตัวเอง
อ๋อตายแล้ว
อันที่สาม
เดี๋ยวดมก่อน โอ้โหอันนี้ล้มอันนี้ล้ม
ทำไมอ่ะ
ล้มเลย
ทำไมอ่ะ
ซุปไก่สกัดซุปไก่สกัด
อันที่สี่
เดี๋ยวดมก่อน กินดองลืมเลย กระเทียมดอง
กระเทียมดองนะครับมา
แต่ละอย่าง
ทั้งหมดมี1 2 3 4 5 5 แก้วเราจะใส่ส่วนผสมลับเข้าไปในน้ำทั้ง5แก้ว
อ่ะ
คุณจิ๋วเริ่ม
ให้คนก่อนคนก่อนแป๊บนึงคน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 
ต้องคนเอาโอเคงั้นเดี๋ยวเราคนเอางี้
คนคนคน
ไหนๆผมก็เชิญพี่มาแล้ว
อ่ะ
พี่ลองชิม
ว้ายไม่ดีหรอก
เอานี่ชิมแบบบาริสต้าเดี๋ยวผมสอนการชิมแบบบาริสต้า
พี่ เอาทำไงอ่ะ
แตะที่มือแล้วเอามือนี้หนูอ่ะลองดูอ่ะลองดู
อ๋อโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอานี้ดีกว่าพี่ว่านี้ดีกว่า
ไม่ทุกแก้วต้องชิมลองดูเอามือมาเร็วเร็วนิดเดียว
ตายนะ
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูโถมันจะไปยากเลยไม่เรา
ถึงกับ เมื่อกี้
พี่กลัวตายไปให้คนอื่นกินคนอื่น <laughs> เอานิดนึงนิดเดียว
ไม่ใช่ เหรอ
เนี่ยแค่นี้เองเอาจึ๊บ อันนี้ใส่ไว้ได้อย่างนี้นะ ฮะใส่ไปเลยนะใส่เลยนะใช่
แป๊บนึงทิ้งเฮียแป๊บนึง
โอ้ยแต่คนอื่นจะกินได้ไหมเนี่ย ไปด่าโปรดิวเซอร์รายการนี่
ไหน
มือ มันเร็วมันเร็วปุ๊บปุ๊บ
มึงใส่เข้าไปแป๊บนึงกูเหงื่อตกแล้วเนี่ย
ไม่กูไม่ได้ใส่มึงเหรอ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้อันนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้โน่ อเมริกาโน่ก็เป็นกาแฟที่เป็นยอดฮิตนะในประเทศไทยส่วนมากคนชอบกินกาแฟดำอเมริกาโน่แต่คงไม่เคยกินอเมริกาโน่ซุปไก่สกัด
อันนี้ไม่รู้ ประเทศไหนวะชิมบนหลังมือมึงบอกกูหน่อยสิวะนัด
การชิมบาริสต้าแบบชิมแบบเร็วๆปุ๊บปั๊บอ่ะกิน
ฮะ อ๋อเหรอ เฮ้ยอันนี้รอด
แล้วเขาจะทายถูกไหม
อันนี้รอด อันนี้รอดนิดนึง
อ่ะงั้นต่อไป
ชิมแล้ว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 
อ๋อชิมอ๋อ อ่ะมัทฉะ
มัทฉะผสมแล้วนะเมื่อกี้
เจเล่ไลท์เอ้ย
เหรอ
ไอกระเทียมดอง
โอ้ยกระฮะ
กระเทียมดอง
กระเทียมดองเลยเหรอ
อ่ะต่อไป
แป๊บนึงให้กูเบรกก่อน
ไออันนี้อร่อยอร่อยชัวร์อร่อยเปิดทำขายได้นี่ ชาเย็นกับชื่ออะไรนะ เจเล่ไลท์อันนี้อร่อยอร่อยชัวร์อร่อยอร่อย
เจได้แล้ว
ชัวร์
โหอันนี้ the best
The best อร่อยเอาไปทำกินได้
อันนี้หนึ่ง อร่อยอันนี้อร่อยปลา
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเชิญพนักงานของเรามา
ได้เลยครับ
test
ไปเลย
ป่ะ มาครับผมมาถึงคนแรกนะครับกับผู้ชายขายบริการนะครับผม
ครับผม บริการอะไรครับ
บริการน้ำครับผม
เยี่ยมมาก
โอเคนะครับถ้าเกิดมาที่ร้านเราจะเจอคุณโชคนะครับดูแลบริการลูกค้าแล้วก็ดูแลทั้งงานสวนงานซ่อมงานอะไรนี่เขาแบบมือหนึ่งนะ
คุณสุภโชค
ทุกระดับประทับใจพี่จะกินไหมแล้ว
ครับ ผมมีให้คุณเลือกนะครับ5เบอร์ คุณเลือกอะไรแต่พี่จะบอกว่าสิ่งที่โชคชอบกินทุกวันอ่ะอย่าไปเลือกไม่ดี ปกติชอบกินอะไรน้ำในร้าน
กินอะไร
ก็ชอบทุกอย่างอะแต่พอมาวันนี้ไม่ชอบแล้วพี่
เหรอ
เบอร์1 2 3 4 5
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
โอเค
Hey, what happened? <laughs> ดูยิ้มด้วย
อันนี้เมนูอะไรครับคุณนัท
อันนี้เป็นนมชานมเย็น
นมเย็นนมเย็น
รูปเลยพี่
อึบเลยทีเดียวไปจบ
กินได้กินได้แต่กินได้
อ้าวทายมา
รู้สึกดีรู้สึกดี
กินได้อร่อยอร่อยอร่อย
นมเย็นผสมอะไร
รอด
คล้ายๆเจเล่อะ
ถูกถือให้ถูก
ถูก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 
แก้วที่สอง
แอบดูอ่ะมันบอก
เลือกเลยเหรอ
2 3 4 5เอาเบอร์อะไร จบรายการเพียงนี้ครับไปแล้ว เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์ห้า
เบอร์ห้าไปเบอร์ห้าเบอร์ห้าไปโอเค
เบอร์ห้า
ดีมากที่เชื่อพี่ พี่บอกแล้วว่าอย่าเลือก
จริงจริงๆนะ
แป๊บไอประกันรวมไตด้วยป่ะ กินเลยเร็วกึ๊บเลยเร็วกึ๊บ
กึบกึบ กึบ กลืนด้วยตามกฎต้องกลืน อร่อย เอสเย็นสูตรแชมป์เราอะไร
สูตรเอสเย็นแชมป์โลกมวยไทยใส่น้ำปลา
เกือบถูกเกือบ ถูกเกือบถูก ถือว่าไม่ถูกน้ำปลาร้าไง
ถือว่า ไม่ เอ้ย รู้แล้วโอเคถูก
เฮ้ยเบอร์5 รอดเฮ้ยมึงจะไปบอกทำไมเรา
อ่ะโอเคครับผมคนที่สองของเรานะครับพิชชี่นะครับ ถ้าเกิดว่า
พีชี่
เรามาหาเขาที่ร้านเราจะเห็นเขาอยู่ตรงเครื่องประจำนะเขาเป็นผู้จัดการร้านสุดสวยนะครับวันไหนถ้าลูกค้าเจอเขายิ้มยิ้มเขาก็จะอารมณ์ดีนะครับวันไหนที่เขาไม่ยิ้มก็จะอารมณ์ไม่ดีนะครับ
อารมณ์ทุกวันค่ะอารมณ์ดีทุกวันนะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋ออารมณ์ดีทุกวันโอเค คุณมีสิทธิ์ได้เลือกนะครับเบอร์1ถึงเบอร์5
ทายถูก10คะแนน
ให้ถูก10 คะแนน
ถ้าทายแบบเข้าเขา5คะแนน
มีโอกาสได้เลือก2แก้วแต่เชื่อพี่อย่าเลือกเบอร์5อ่ะโอเค เริ่ม
เอาไปหนึ่ง
เบอร์1
ทำไมอ่ะ
ไม่ธรรมดาไม่เขาเห็นสีชมพูเขาชอบมัน
นัดอันนิดเดียวพอสงสารน้องมันนัดนิดเดียวนิดเดียว
ใช่มัน
ให้เปลี่ยนนะเปล่าเปลี่ยนนะเปล่า
ฮะ
นะ
ทำไมพี่แม่งสั่นขนาด
ไม่เดี๋ยวปวดท้องอ่ะกินเลย
กินแล้วไทย
น่ากลัวชิบเป่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องปวดท้องนัดเอาไงดีวะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมอ่ะมีอะไรแน่
ไม่กินเถอะเดี๋ยวเทปยาวกินเถอะเอากินเร็ว
กินเทปยาว ปึ๊บ โอเคอ่ะวาง
เฮ้ยอร่อยอยู่นะเฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะขอกินอีกได้ไหมอ่ะ
ให้ทายว่า นมชมพูเราผสมอะไรครับ
กลิ่นเป็นเยลลี่เหมือนเป็น watermelon อะ
Watermelon
เหมือนไอที่กินเมื่อเช้าเลยอะอะไรวะเจเล่เจเล่ไลท์อะไรพวกเจเล่แบบเจเล่
ติ๊กตอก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 อัพ
อ่ะถูกครับผมอ่ะ10คะแนนถูก
ไลท์อะ
แก้วที่สองเลือก
เบอร์ห้าแมวแล้ว
อ่า
ไม่อยากกินกาแฟ
อ๋อไม่อยากกินกาแฟ
อ๋อ
แน่ใจนะที่บอกเลยเบอร์5อร่อย
เอาชาเขียวดีกว่าเอาตรงกลางเบอร์สาม
ไม่ชาเขียวเลยเหรอ อีกเอาอีกอันนี้ต้องเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้รส
เฮ้ยโหย
เยอะๆ อันนี้อร่อยนี่อร่อย
น่ากลัว พี่หนุ่มแบบไม่เชื่อพี่เลยอ่ะโหพี่ทำหน้าตาแบบ
กินไว้ดิ กิน
ดมได้ไหมดมได้ไหม
ไม่ดมห้ามดมลุกเลย
เฮ้ยดมไม่ได้เลยเหรอ อุ้ย
สดสด สดเลยเร็ว สดเลยเร็ว กลืนกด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 ต้องกลืน กลืนกลืน
ไม่กูก็ลืมแล้วว่ามันคืออะไรลองดูค่ะ
กลืน อ่ะโอเคคืออะไรครับ
มันปลาร้า
ไม่ใช่
มันปลาร้าเลยอะ
อ่ะคุณตอบอ่ะขอตอบเลยคือ
น้ำมะม่วง
ผิด
อ่ะผิด
ไป
ได้
ได้10 คะแนน
ได้ คะแนน
ไม่เฉลยไม่เฉลยเดี๋ยวรู้
ไม่ใช่เลย
คนที่3น้องไฮนะครับเป็นบาริสต้านะครับมือทำลาเต้อาร์ตอันนี้ทำลายม้าน้ำได้นะ ทำลายม้าน้ำลายหัวใจ แต่ว่าหัวใจไม่รู้มีกี่คนเอ้ยโอเคเอามีคนเดียวเอา
เฮ้ยใจเย็นพี่
ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้บอกเลย
ไม่มี โอเคมีน้ำให้เลือกเบอร์1ถึงเบอร์5ถ้าทายถูกได้10คะแนน
2แก้ว 20คะแนน
ใช่ 2แก้ว20คะแนนให้เลือก2ครั้ง
อ่าผม
อันนี้คืออะไรครับคุณนัท
อเมริกาโน่นะครับผม
อเมริกาโน่ไป
เบอร์2ครับอเมริกาโน่
เบอร์ 2ครึ่งนึงดิ
ฮะเดี๋ยวไตมันพังเอาไป
ไม่หังหรอก
รู้
ห้ามดม
ดิพี่กินแล้ว
กึบเลยกึบ นั่นแหละถูกต้องครับผม ใช่ครับคือ อเมริกาโน่ผสมกับ
กับ
ทำแบบพี่ไหนล่ะไม่ต้องทำคนเดียว
มีรสอื่นไหมตอนกินมา
ขออีก
เอา
โอ้ย
ไม่โดดไว้
อ่าน้ำปลา
ผิด
ผิดครับผมไม่ใช่น้ำปลา
แอด
ต่อไปเบอร์สองห้ามเลือกแล้ว
อันที่สอง เลือกเลย
1 3 4 5
นี่
อุ้ย นะอันนี้นิดเดียวพอ
อ่ะ
เยลลี่
พี่จิ๋วพี่จิ๋ว
โอ้โห
คืออะไร
เป็นเหี้ยอะไร
มึงดีดปะเนี่ย เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเขาถ่ายกันอยู่มึงบ้าหรือเปล่าโชค
อ่ะเร็ว3 วิ ไม่ต้องแล้ว1
สองสามผสมอะไรครับ
2 3
เยลลี่
เยลลี่
ให้5 คะแนนโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับผม
ให้ 5 คะแนน มันคล้ายๆเยลลี่แต่มันไม่ใช่
โอเคมาถึงน้องมีนานะครับน้องมีนาเป็นแม่ครัวคนสวยประจำร้านนะครับซึ่งเอาจริงลิ้นอ่ะลิ้นคือการชิมรสเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยตัวเก่งอันดับหนึ่งของรายการ มีนามีให้เลือก5แก้วเลือกเลย
เบอร์ 1ถึงเบอร์5เลือกทั้งหมด2เบอร์ เอาไปก่อนเบอร์แรกเบอร์อะไรครับ
เบอร์สองค่ะ
เบอร์2คืออะไร
อเมริกาโน่
มีนาชิมว่า เราได้ใส่ส่วนผสมอะไรลงไป ในอเมริกาโน่ เชื่อพี่อย่าไปดมกึ๊บมันจะรู้สึกแบบกึ๊บ
ให้เวลา5 วิ1 2 3
ผสม
4
พริกค่ะพริกค่ะ
ผิดครับผมไม่เป็นไร
มึงเอาจากไหนมาวะ
ก็เป็นแม่ครัวไง <laughs> อ่ะ
ต่อไป1 3 4 5เบอร์
เอาเบอร์ห้าค่ะ
5ไป
โอเค เฮ้ย
จะเป็นไข้แล้ว
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวมึง
โดนพริกเมื่อกี้
อ๋อ พริกตรงไหนวะกูใส่พริกตอนไหนวะ
อันที่สองเบอร์5
มีนาชอบอย่าดมกึบเลยมีนาชอบ อ่ะโอเค
เฮ้ยกินเป็นแบบกินแบบชอบเลย
โอเค
อร่อย
อร่อยเอสเย็นผสม
อร่อยอ่ะ
ผงชูรสผงชูรส
ผงชูรส มึงไปกอตอนแรกสิเขาเป็นอะไรนะ
มีนาเป็นแม่ครัวคนสวยประจำร้านนะครับลิ้นคือการชิมรสเขาจะรู้อยู่แล้วเนี่ยตัวเก่งอันดับหนึ่งของรายการขออีกทีเอสเย็นผสม
ผสม
ผงชูรสค่ะ
ไป0 คะแนนออกไปจากไกลๆกล้องกูเลย
คนที่5ของเรานะครับน้องวาร์ปนะครับเป็นบาริสต้าหน้าใหม่
ชื่อวาร์ป น้องวาร์ป
น้องใหม่น้องวาร์ปนะถ้าเกิดแบบแป๊บๆได้หายไปเลย
เปิด teleport
<laughs> ไม่ใช่โอเคเบอร์1ถึงเบอร์5วาร์ปเลือกได้2แก้วถ้าทายถูกได้10คะแนนแก้ว10 คะแนนใช่
แก้วก็ 20
เอาเบอร์สองครับ
เบอร์2อันนี้อเมริกาโน่
แต่อันนี้จะใบ้วาร์ปเพราะว่าวาร์ปเพิ่งฝึกเป็นบาริสต้าหน้าใหม่ กินแล้วกระปี้กระเป๋า
คือ
อเมริกาโน่ผสมอะไร
ผสม มาดูรส
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาแก้ไอครับ
ผิดครับ
ผิดครับผมโอ้
ไม่เป็นไร
แก้วที่2 เลือก
แก้วที่2 1 3 4 5
ผมไม่ชอบเลขสี่ เบอร์สี่แล้วกันครับ
เอ้ย
อ้าว
โหนี่น้ำเพิ่งออกนะเนี่ย
น้ำอะไร
ชาไทย
กินแล้วจะไม่รู้สึก
รู้สึกถึงชาไทยเหรอครับ
ครับผม กึบ ผสม
น้ำมันงา
น้ำมันงาผิดแต่โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับผม
น้ำมันงา ผิดครับผม
วันนี้ผมนะครับพี่แก้วนะครับสุดสวยของเรานะครับวันนี้ผมจะมีเกมให้พี่แก้วเลือกนะครับแล้วก็ถ้าทายถูกจะมีรางวัลให้
เบอร์1 2 3 4 5พี่แก้วเลือกอะไร เบอร์ 4โอเคไป
ชาไทย ข้างในนี้มันจะมีส่วนผสมลับ
แยกออกมาให้ถูกว่าชาของเราเนี่ย ผสมอะไรเข้าไป
พี่แก้วเข้าใจไหม
จึ๊บเลยกึ๊บเชื่อผมไม่เป็นไร
เดี๋ยวนิดเดียวก็ได้นิดเดียวนิดเดียว
กึ๊บ ค่าย5 4 3 2 1คือ
ชูรส
ผิดครับผมอีกแก้วหนึ่ง
ผิดครับผม แก้วที่สอง
แก้วที่สองเบอร์
เอาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอันนี้ไม่มีอะไรแปลกปลอม โอเค
หวาน
หวานแน่นอนมันอยู่แล้ว อร่อยผสมอะไร
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลโอเคออกไปปะ สรุปใครชนะครับ
ไอ้โชค
คุณโชคมาเชิญ
มาโชคมาแก้วนี้คือแก้วที่ทำให้คุณได้แชมป์
โอเค
หมดแก้ว
ไป
ไม่ติด
แชมป์ต้องกินให้หมด
ผมยอมแพ้ทันไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้มันไม่มีกฎเฉลยครับตอนไหนสรุปคืออะไร
น้ำปลาร้า
โอเค
ตา นักร้องด้วยน่าจะใช่
ตาอะไร ตาอะไร
ไหมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่
เค็มกลมกล่อม
โอเคงั้นโชคก็คือได้ ชัยชนะไปนะครับครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีของรางวัลพิเศษให้โอเควันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับ BYO Cafe for Fun ถ้ามีโอกาสหน้ามีอยู่แล้วเราพบกันใหม่ได้
ใน EP ต่อไป
ถูกต้อง
เตรียม
วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับรถพยาบาลมาไหมรอบหน้า
ต้องขอบคุณไหมรถพยาบาลมา อ่ะ
มาคอยล้างตับล้างไต
เอาไป รางวัลอ่ะ
น้องๆ
โอ้ยเซียววีเลยนะมึง
เลื่อนรถ
เลื่อนมาจอดตรงนี้
เริ่มจากโอเคบ๊ายบาย
โอเคไหม